สวัสดีครับก็พบกับรายการ BuffEating เช่นเคยนะครับ โอเคก็ก็กลับมาอยู่กับคุณคนเดิมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ หลังจากที่เขาตายแล้วเขาหาของเจอนะ
เรามีดัดเฮ้ยซอมบี้ตีกัน
เดี๋ยว
จะฆ่าซอมบี้ป่ะครับ
เดี๋ยวฆ่าครับ
ตอนนี้เราก็เจอของมาแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
เปล่า
เนี่ยซอมบี้มันมากวน
น่ารำคาญ
ลงมาฆ่าซอมบี้ไปศึกเลย
ผมเจอ skeleton สามตัว ไปฆ่าดีกว่า ถ้าโชคดีก็ไม่ตายนะ
ใช่ครับ
อย่ายิงข้าไม่ เยอะ
แต่ปกติผม
ก็อยู่ข้างๆ
ปกติปกติผมงงนะครับทำไมตอน
โอ้ โอ้
ทำไม
โอ้มันเจ็บ
แบบอะไรนะคุณ
ตาย
แบบเออแมงมุมอะตอนเช้าอะมัน
มันไม่ตีเรานะฮะ
ใช่มันไม่ตีเรางง
โอ้ยตายนะฮะ ของดอกแต่ไม่ไกลอยู่ตรงนี้เอง
เดี๋ยวผมขออนุญาตพิมพ์เกมรูนะครับ เพื่อที่แม่ของตก
ทำไมอ่ะ โอ้ยไอเกลเอ้ย โอ้ยตายอีกแล้ว กากมาก
โอเค game rule อัปเดตนะครับ แม่ของตกมั้ง ของ อืมของอยู่ไหนครับของของได้ครบยังครับ
โอ้ยจะขึ้นไปแล้วเกลตันก็ยิงยิงเนาะ ยิงได้ตลอดเลยนะเนี่ย อือ อือโดนโดนโดนไฟเผา ได้ธนูมาฟรีนะฮะ
นี่ โอ้โห
แต่ไม่ได้กระดูกนะฮะ
ผมได้ธนูมาสองอันนะครับตั้งแต่ไปเก็บ เดี๋ยวเราต้อง ไปเอ่อ ไปหาไม้มาต่อมาสร้างบ้านต่อนะครับอย่าเพิ่งเอาบ้านดินๆเลยดีกว่า เดี๋ยวไม่ปลอดภัย เดี๋ยวต้องคราฟของเยอะ ตอนนี้ อืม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 
คาลีเปอร์เอ้ยเยอะว้าโอ้ยระเบิด
ผมจะสร้างไว้นะครับ โอเค
ผมได้ลูกธนูมาสามอันแล้วก็ธนูหนึ่งอัน
ทางขึ้นบ้านเราซอมบี้กระโดดขึ้นได้ก็ไม่รู้ จะกระโดดขึ้นได้หรือเปล่านะ เพราะว่าเป็นทางกระโดดแบบนั้น
โอ้ยซอมบี้วิ่งไม่ได้ฮะ เฮ้ยกบกล่อง เฮ้ยกบเชสเชสผมอยู่ไหน
อ้าวของตกวะ
ไม่ตกแล้วอ่ะ
โอเค อืมต่อไป เราจะ
เฮ้ยเชสผมหาย
มาครับขวานไม้นะครับเอ้ยขวานขวานหินนะครับเออ
โอเค ได้ของ นี่ไงเจอแล้ว
สโตนครับ
โอเค ก็ผมได้เรียบร้อยค่ะครับเชสมาแล้วนะฮะ
ครับ เราต้องไปหาไม้มาเพิ่มอะครับไปเอาไม้
สบายครับ
นะ
ขวานผมหายด้วยฮะสบาย
สบายมาก สบายมากเลยนะขวานหายอะ ขวานหายคุณก็สบายจริงๆนะไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวผมต้องตัดไม้หาไม้ เพื่อที่ จะมาสร้างบ้านตรง
เฮ้ยขวานตกน้ำแล้วก็มีเทพบอกว่าขวานคุณอันไหน
<laughs>
บอกอันจริงโอเคคุณได้รับขวานเพชรไปเย้
เออเดี๋ยวผมจะลองทำบ้างเอ้ยมันไม่ได้จริงหรอก
ขวานจงบอกข้าเถิดในใครหล่อเลิศในปัตตภี
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองทำก่อนนะ อืม ขวานตกเอ้าช่วยข้าด้วยขวานข้าตก งมหาเองงมหาไม่เจอจริงๆด้วยอ๋อเจอแล้ว ถ้าเกม Minecraft มันแม่งลงมอนมีปลาฉลามอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะจะตื่นเต้นเวลาลงน้ำอ่ะ ยังตื่นเต้นอ่ะไม่รู้จะโดน
มอดไม่เป็นนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยผมขอโทษนะท่านผู้ชมผมโหลดมอดไม่เป็น
อ๋อโหลดอะไรมานะ
โหลดมอดไม่เป็น
อ๋อคุณมีเกมออดิชั่นไหมครับ
ผมไม่มีนะผมมีแต่เกม Minecraft กับโซนโฟนถ้าคุณรู้จัก
โซนโฟผมรู้จักครับ เคยเล่นด้วยครับ โดนแฮ็กไปครับอบวกเก้าผมหายเลย
อะไรอะไรบวกเก้านะ
ไอ้ลูกแก้วอ่ะ
โอ้ เสียดายเสียดาย
โดนแฮ็กครับ
น่าจะให้เรา
มือมือแสงซะด้วยอ่ะโดนแฮ็กอ่ะ แล้วเสร็จแล้วพอมารู้อีกทีครับ part ขั้นสองครับ มารู้ลองเดา part ขั้นสองถูกด้วยศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับ ศูนย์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 นะโอ้โห
ไปไหนกันดีครับไปผจญภัยกันดีกว่า
ครับผม ผมตัดไม้อยู่ครับเอาเพื่อที่จะไปสร้างบ้านครับ
หิวจังเลยหมายถึงเรื่องจริงนะฮะ
นั่งจริงโอ้โหผมกินสเต็กเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณมีวูกี่อัน
ฮะมีอะไรนะวัวหนึ่งอัน
โอเคโอเคเดี๋ยวเราครับเตียง สองอันได้ละ
โอเคดีเลย เดี๋ยวผมขอขุดหินต่อไปตรงนี้
เดี๋ยวไปเลยนะฮะเดี๋ยวผมมา
เฮ้ยเจอโค เฮ้ยวูดดี้
โอเคผมผมกลับมาอีกทีนะฮะ
โอเคครับ
ต้องขอโทษด้วยนะฮะ
ไปไหนครับ
เจอโคเหรอ
เจอโคครับเนี่ยตอนนั้นอะเจอ
เอ้ยผมขอโทษด้วยนะ
คือเรื่อง
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตัดตรงนี้ไปก่อนได้ปะ ได้ปะ
ไหนตัดตรงไหน
ตัดตัดคลิปไปก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับ เดี๋ยวหนึ่งครับ